สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้จะพามาสวนชมพู่ค่ะ ชมพู่ดกคักค่ะทุกคน ดกหวานฉ่ำมาก มีแต่หน่วยงามๆหน่วยใหญ่ๆค่ะทุกคน มาที่สวนของชมพู่เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเนาะจ้า ชมพู่ดกคักค่ะทุกคน แดงมากห่อใส่ถุงอย่างดี มีทุกเกรดจ้ะทุกคน หวานฉ่ำมากจ้ะ ดกมากค่ะทุกคนเบิง ดกจริง อันนี้คือเพิ่นเก็บไว้เตรียมขายให้ลูกค้ามื้ออื่นนะจ๊ะ150 โลสั่ง ขนาดมานั่งอยู่นี่นะจ๊ะทุกคน ลูกค้าก็มาบ่ขาดสายเลยค่ะ มาตลอดบ่แม่นสิเป็นลูกค้าทางไกลทางไกลโทรมาสั่งตลอดเนาะค่ะทุกคน เพราะว่าชมพู่ของพ่อเราเกรดพรีเมียมอีหลีค่ะ ใส่ถุงทุกอันค่ะทุกคน บรรยากาศก็ดีดี มีคลองน้ำข้างสวนค่ะทุกคน ดูชมพู่ น่ากินมากค่ะทุกคน คลองน้ำมีไปหมดเลยดู ดกมาก ใส่ถุงห่อทุกอันทุกคน ผู้ใดอยากมาเที่ยว อยู่ไม่ใกล้ค่ะ พิกัดอะไรนะ ขอนแก่น อยู่ระหว่างขอนแก่นกาฬสินธุ์ จำทางบ่ค่อยได้ค่ะ จำทางบ่ค่อยได้ มาครั้งแรกคือกัน ลูกชายไปเห็นเรือแล้ว ดกมากค่ะทุกคน บรรยากาศดี คือแบบดีเวอร์ ดีมาก บรรยากาศโดยรอบ บรรยากาศดีมากค่ะ เดี๋ยวจะกินให้เบิ่งกันค่ะทุกคน กรอบแล้วก็น่ากิน หวานมากค่ะทุกคน หวานฉ่ำมาก บรรยากาศก็ดีดีทุกคน
พี่น้องได้มานั่งหัวที่เรือได้
อร่อยมาก ชมพู่กำลังออกค่ะทุกคน เพิ่งจะเริ่มเก็บค่ะ อร่อยจริง
โอ้ย แม่เบิ่งแล้วลองเรียกอยู่ มันบ่ไป
ไปเล่นเรือค่ะ ดกมาก ดกมากทุกคน ดกมาก ที่ห่ออยู่ในถุงยางนี่คือ เป็นชมพู่หมดนะทุกคน ห่อถุงยางดี ไม่มีหนอนจ้ะทุกคน บ่มีหนอน อย่าบอกว่าไปซื้อตามตลาด แพงมากนะทุกคน แต่เรามากินที่สวน สดๆ ใหม่ๆ ทุกคน กรอบ แซ่บมาก ครับ อันนี้ก็มาโดยแบบมาครั้งแรกเหมือนกันค่ะทุกคน อยากมาชมสวนของพ่อเพิ่นเนาะ อร่อยจริง เดี๋ยวมื้อนี้จบคลิปก่อนนะคะ มากินอ่างเฉยๆ มากินอ่างค่ะทุกคน อร่อยจริง
เอาเนี่ย ผู้